สวัสดีครับผม JOETHz ครับคลิปนี้เราอยู่กับเซิร์ฟ Alice City ตอนนี้อัปเดตใหม่นะครับ อัปเดตกลายเป็นเซิร์ฟ Cyberpunk สองพันเจ็ดสิบเจ็ด กันเลยทีเดียวเชียวนะครับ และตอนนี้ผมกำลังพาทุกคนบินอยู่เหนือเมืองนะครับ นี่เลย อันนี้จะเป็น map ใหม่ที่เพิ่มเข้ามานะครับ อัปเดตอะไรเยอะมากๆเลยนะครับ และส่วนใครที่อยากจะเข้ามาเล่นในเซิร์ฟนี้นะครับ ถ้าบอกว่ามาจากช่อง JOETHz นะครับ ก็จะได้รับกาชาปองเพิ่มไปคนละ สามสิบ ลูกเลยนะครับนี่เปิดกันมันมือตั้งแต่ต้นเกมเลยทีเดียวเชียวนะครับ และในเซิร์ฟนี้เล่นฟรีเลยนะครับ แค่เข้าไปขอ whitelist กับแอดมินเท่านั้นนะครับ ขอได้ทั้งใน Discord แล้วก็ในเพจด้วยนะครับ นี่เลย โอ้โห Cyberpunk สองพันยี่สิบเจ็ด ครับ map สวยสุดจัดนะครับ แล้วก็ไม่หน่วงเลยนะ นี่เลยผมก็เล่นปกตินะ แล้วก็ปรับไม่ได้สูงเท่าไหร่นะครับ นี่เลย map ไม่หน่วงแล้วก็ไม่ต้องโหลดอะไรเลยนะ นี่เลยเล่นแบบง่ายๆนะครับ แล้วตอนนี้ผมกำลังพาทุกคนเหินลงไปด้านล่างนะครับ นี่ส่วนปีกตัวนี้หลายคนน่าจะอยากรู้นะครับว่ามาจากไหนนะ ปีกตัวนี้ก็จะเป็นปีกในกิจกรรมบินนั่นเองครับ ก็คือมันก็จะมีกิจกรรมที่ใช้ปีกในการบินแข่งกันด้วยนะครับ ผมก็เอาปีกตัวนั้นแหละมารีวิวนั่นเองครับ นี่เลย และจุดตรงนี้ก็จะเป็นจุด economy มาขายของนั่นเองครับ ก็จะเป็นสวนสาธารณะหลักในเซิร์ฟนะครับ และในคลิปนี้เดี๋ยวผมจะพาไปดูระบบใหม่ๆที่เพิ่มเข้ามาในเซิร์ฟนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูคลิปกันเลยครับและในเซิร์ฟนี้อัปเดตงานเข้ามาใหม่นะครับ ก็จะเป็นงานนี้เลยนะ เดี๋ยวมาดูกัน มันก็คืองานเก็บของขวัญนั่นเองครับ สวยมากนะครับพ็อปในเซิร์ฟนี้นี่เลย และเราก็วิ่งเก็บได้เลยนะครับ แต่ว่าในเซิร์ฟนี้นะครับจะมีระบบเก็บแบบ auto อยู่นะครับ เรามาตรงนี้แล้วก็กด E ได้เลยนะ นี่เลย มันก็จะเก็บให้เราเลยนะครับ map สวยมากนะครับ map นี้ชอบมาก นี่เราก็จะเก็บแบบนี้แหละครับ เก็บทั้งวันนะครับเขาบอกว่า Happy New Year สองพันยี่สิบสอง นะครับ โชว์กันหน่อยครับ โชว์นานนิดนึงนะ เพราะว่า map มันสวย <laughs> นี่เลยครับ โอ้โห สาวๆ น่าจะชอบนะครับ แบบนี้ นี่เลย หนุ่มๆ ก็เล่นได้นะครับ นี่ ถ้ามาตรงนี้อาจจะมีสาวๆ มาเก็บของก็ได้นะครับ ลองมาแอบดูตรงนี้ และงานต่อไปที่อัปเดตเข้ามาล่าสุดในเซิร์ฟนี้นะครับ ก็จะเป็นงานเก็บไข่ไก่นั่นเองครับ นี่อัปเดตใหม่ล่าสุดนะครับ เก็บไข่ไก่ในเซิร์ฟนี้ น่ารักกรุบกริบเลยนะครับ แบบนี้เลย เราย่องนะครับ ไปเก็บมัน มันเห็นเราปะเนี่ย อุ้ยน่ารักกรุบกริบเลยครับ และแน่นอนว่าเราก็เก็บแบบ auto ได้นะครับ มันก็จะอยู่ตรงนั้นนะ ไอ้เก็บ auto นะครับ นี่อยู่ตรงนั้น อยู่ตรงนั้น นี่สีน้ำเงินนะครับ เราเข้าไปเก็บก็ได้นะ นี่เลยครับ โลกอนาคตก็จะมีไก่น่ารักน่ารักแบบนี้แหละนะครับ รอให้ทุกคนเข้ามาเก็บอยู่นะ แอบแอบไปแอบไป เอาอีกสักอันนึง เก็บหน่อย อุ้ย ไอ้สามตัวนี้ ดิ้นอยู่เลย <laughs> นี่ครับ ลองมาเล่นได้ครับเซิร์ฟนี้ ระบบใหม่เฟี้ยวๆครับ อัปเดตเรื่อยๆเลย และจุดต่อไปที่จะแนะนำก็จะเป็นงานเก็บแร่นั่นเองครับ นี่อยู่ตรงนี้เลยครับ นี่ โอ้โห ตอนนี้รถผมพังแล้วนะครับ สงสัยจะได้เดินกลับบ้านนะครับ นี่เลยครับมีแร่แบตใหม่น่าสนใจมากเลยนะครับนี่เลยเป็นแร่แบตใหม่ภายในเซิร์ฟนะครับดูสวยงามมากนะครับแล้วก็ในเซิร์ฟนี้ครับแน่นอนว่ามีจุดฟาร์มแบต auto ด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะมาฟาร์มแบต auto แล้วกันนะครับระบบนี้แนะนำสุดๆนะครับนี่เล่นแบบง่ายๆและถ้าเราจะหยุดเก็บนะก็แค่กดตัว X เท่านั้นนะครับมันก็จะหยุดให้เรานะกดดูแล้วกันนะอ่ะกด X นี่ไงมันก็จะหายไปนะครับทั้งกระเป๋าผมด้วยอ้าวกระเป๋าหายเสกออกมาได้ตลอดนะกด เอฟ สาม กด เอฟ สาม อ่ะเอาใหม่เอาใหม่เอาให้กระเป๋าออกมา กระเป๋ากลับมานี่ไงครับเรามาแนะนำงานขุดแร่นะเนี่ยแต่ผมมาโชว์กระเป๋านะครับเนี่ยนี่ลองมาดูได้ครับเซิร์ฟนี้แล้วมันก็จะมีแร่สุ่มให้กับเรานั่นเองครับและจุดต่อไปที่จะแนะนำก็จะเป็นงานเก็บมะพร้าวในเซิร์ฟนะครับเดี๋ยวผมจะให้มันเก็บ auto แล้วกันนะนี่นี่เก็บ auto ครับเดี๋ยวมาดูกันนะว่ามันจะเก็บแบบไหนนี่เก็บแบบนี้นะครับแต่ว่ามันจะมีอีกแบบหนึ่งนะครับในการเก็บนะครับถ้าเราไม่เก็บ auto นะมันจะปีนขึ้นไปเก็บนะครับกด E กด E กด E ที่ต้นมะพร้าว ฟึบนี่ ว้าวไม่ธรรมดา <laughs> ไม่ธรรมดานะครับปีนมะพร้าวเก็บนี่ลองมาดูได้นะครับเซิร์ฟนี้เราต้องเดินมาใกล้ๆนะแล้วก็กด E อ๋อแสดงว่ามันจะสุ่มให้เรานะครับบางครั้งมันก็ปีนบางครั้งมันก็ไม่ปีนนะนี่ไง ปีนแล้วปีนแล้วแต่ปีนเท่ดีว่ะ <laughs> นี่ครับลองมาเล่นดูได้นะครับและจุดต่อไปครับที่จะแนะนำก็จะเป็นงานเก็บฟักทองนี่แหละนะครับนี่ฟักทองในเซิร์ฟนี้นะครับสวยมากนะนี่เลยแล้วก็ก้มเก็บได้เลยนะครับสวยนะสวยดีมีแม่กับลูกนะครับแม่กับลูกฟักทองนะแล้วก็มาแอบเก็บนะครับนี่เลยสวยดีสวยดีนี่เลยครับนี่งานใหม่ล่าสุดภายในเซิร์ฟนะครับก็จะเป็นงานเก็บฟักทองนี่ก็มาเก็บได้นะครับสำหรับจุดตรงนี้นะอันนี้เป็นจุดใหม่ล่าสุดที่เพิ่มเข้ามานะครับและในเซิร์ฟนี้มีงานใหม่อีกครับก็จะเป็นงานนี้เลยโอ้ยดูดิสวยมากนะครับเป็นต้นแครอทน่ารักน่ารักนะครับนี่ปลูกเฮ้ยมีหน้าด้วย <laughs> มีตาด้วยนะครับไม่ธรรมดาเนี่ยนี่มีหน้ามีตาด้วยนะครับแครอทในเซิร์ฟนี้น่ารักกรุบกริบเลยทีเดียวเชียวนี่และแน่นอนนะเราเก็บแบบ auto ได้นะครับนี่แต่ผมพาทุกคนมาเดินดูนะนี่มันก็จะดูน่ารักน่ารักแบบนี้แหละนะครับอัปเดตมาใหม่นะนี่เลยครับแล้วก็จะมีผู้เล่นด้วยนะครับเมื่อกี้มาเล่นนะครับไอหัวฟ้าคนนี้นะครับแต่ว่าถ้าจะเล่นนะครับแนะนำให้พาเพื่อนมาด้วยนะครับนี่มันจะได้สนุกสนุกนะและในเซิร์ฟนี้ก็ยังมีระบบอีกมากมายที่ยังไม่ได้รีวิวนะครับส่วนใครที่กำลังหาเซิร์ฟเล่นอยู่ลองเข้ามาเล่นในเซิร์ฟนี้ดูได้นะครับไปติดต่อขอ whitelist ที่ Discord ใต้คลิปได้เลยนะครับและถ้ายังไงเดี๋ยวเราเจอกันในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับผม
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่อง JOETHz ด้วยนะฮะแล้วก็ที่สำคัญนะอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่นะฮะจากช่อง JOETHz นะก็อย่าลืมกดกันด้วยนะครับสวัสดีครับผม